สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารัก มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามาทำอาหารไทยๆนะคะ แกงกะทิสายบัวใส่ปลาทูนะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วเนาะ ปลาทู ปลาทู กะปิ พริกไทย หอมแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก รสดี ผงนัว กะทินะคะ วันนี้ย่าใช้กะทิขวด สายบัวนะคะ อันนี้เราเด็ดแล้วเนาะ เอาแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อสายบัวจะได้ไม่ดำเนาะ แช่น้ำเกลือไว้สักห้านาทีค่ะ อันนี้ย่าเด็ดแล้ว ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลย ซื้อมาจากตลาดนะคะ ยี่สิบบาท แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วให้เราล้างออกนะคะ ล้างออกสองน้ำค่ะ สายบัวก็มีสองสีค่ะ อ่อน สีนี้อ่อนค่ะ อ่อน อ่อนมาก เสร็จแล้วย่าจะเอาปลาทูไปต้มนะคะ ใครจะทอดก็ได้ค่ะ ต้มก็ได้ ถ้าต้มเราก็จะได้น้ำสต๊อกของปลาทูนะคะ เราเอาไปต้มเลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้มปลาทูค่ะ น้ำสต๊อก เราจะได้ใช้ได้นะ จากนั้นเราไม่มีเตาถ่าน ย่างให้หอมๆค่ะ ระหว่างที่เรารอย่างกะปิเราก็จะมาแกะปลาทูค่ะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็แกะปลาทูค่ะ ใช้มือนะคะ ทำกับข้าวก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งค่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ แล้วก็เอาก้างออกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีก้างเนาะ นี้มีก้างแล้วก็เอาออกเลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะแกะให้หมดนี่แหละค่ะ ปลาทูแกะเสร็จแล้วนะคะ แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตำเครื่องเลยค่ะ กะปิเราย่าง หอมแล้วค่ะ ไปค่ะ ลงมือตำเครื่องกันเลย ใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ตำเบาๆก่อนเดี๋ยวมันจะกระเด็นกระดอน จากนั้นก็ใส่หอมแดงค่ะ ก็จะหั่นๆหน่อยจะได้ตำง่ายค่ะ หอมแดงนี่ย่าก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ หอม หอมดี แก้หวัด แก้ท้องผูกได้ดีค่ะ เขาก็จะโขลกหยาบๆค่ะทุกคน โขลกเลยค่ะ ป้องไว้ก่อนเดี๋ยวกระเด็นเสร็จแล้วก็ใส่กะปิค่ะ กะปิที่เราย่าง เสร็จแล้วค่ะ ไปลงมือแกงกันเลย ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลก ค่อยๆผัดไฟอ่อนๆค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้กะทิแตกมัน เอ่อ กะทิเราก็ค่อยๆใส่นะคะ ผัดให้แห้งแล้วค่อยๆเติมกะทิลงไปพอแห้ง พอน้ำกะทิแห้งเราก็หยอดน้ำกะทิค่ะ แล้วก็คั่วไปจนกว่าจะแห้ง พอแห้งแบบนี้นะคะ เราคั่วมาสองครั้งแล้วเนาะ ก็เครื่องก็หอมขึ้นมา แล้วเราก็เติมกะทิเลยค่ะน้ำก้นครกนี่ก็ใส่ได้ค่ะ ใส่ไปเลยขั้นตอนนี้ให้เราเร่งเป็นไฟกลางเลยค่ะส่วนน้ำต้มหัวปลาทูนี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ กรองซะหน่อยนะคะอาหารไทยของเรานี่มีเอกลักษณ์ค่ะ ใส่ลงไปเลย อุ้ย นี่ หอมหอมปลาทูเลยค่ะ เราทำในหม้อเนี่ยจะได้ไม่ต้องล้างหลายอย่าง รอให้เดือด แล้วก็ปรุงเครื่องค่ะ ก่อนจะปรุงเราชิมรสชาติก่อนนะคะ เราจะได้ปรุงถูกเนาะ ปรุงเลยค่ะ ใส่ผงดีรสนัวที่เราตวงไว้ใส่เลย น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไม่พอเราก็ใส่ใหม่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ห้าช้อนก่อนค่ะ น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เราจะชิมอีกรอบนึงค่ะ ใส่มะขามเปียกอีก อ่ะเหลือหน่อยใส่หมดเลย อร่อยแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บอีกนิดนึงค่ะ ให้มันนัวนัว ได้ที่แล้วค่ะ รสชาติตามที่เราต้องการ เราต้องปรุงเข้มข้นหน่อยเพราะว่าสายบัวใส่สายบัวเลยค่ะ ใส่สายบัวแล้วค่ะ เพราะว่าสายบัวเนี่ยเดี๋ยวน้ำเขาจะออกมาเนาะเราต้องปรุงให้รสจัด ว้าว ปิดฝารอเดือดค่ะ เปิดฝา พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาทูค่ะ ปลาทูลงไปเลย ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ชนขากล้อง แล้วจะเหยาะกะทิลงไปหน่อยค่ะ รอให้เดือดก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ว้าว เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เดี๋ยวย่าจะลองชิมอีกครั้งหนึ่ง อืม อร่อยมากค่ะ เค็มเค็ม เปรี้ยวเปรี้ยว หวานหวานค่ะ ทุกคน ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน สายบัวเรากรอบกำลังดีค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีคลิปใหม่ๆนำเสนอนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดี อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลนอง ทองไหลมาค่ะ วันนี้คุณย่าขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากๆ